ก็ขอเจริญพรเนาะ วันพรุ่งนี้ ก็เป็นวันที่สิบสองสิงหาคม เป็นวันแม่แห่งชาติ แต่ทุกบ้าน ทุกหมู่บ้านในประเทศ ก็จะได้ทำบุญ หรือทำพิธี ไหว้แม่ ไหว้แม่ แม่แห่งชาติก็พระราชินี และก็แม่ของเราด้วยเนาะ ก็ทำพิธีเฉลิมพระเกียรติ จะตามหมู่บ้านก็ทำบุญ ตักบาตร ถวายเป็นพระราชกุศล ให้แม่ของชาติ แล้วก็น้อมบุญกุศลให้แม่ ของเรา ที่มีชีวิตอยู่ เรียกว่าแม่ของเราที่ล่วงลับไป เราก็ได้มาทำบุญ ทำบุญถวายภัตตาหารน้อมอุทิศไปให้ แม่ที่ล่วงลับไป ทางสำนัก ก็จะมีบวชชีพราหมณ์ด้วยเนาะ ญาติโยมก็จะมาบวชชีพราหมณ์ ตามหลักศาสนาก็คือการบวชคือตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ ที่ สูงสุดนะ ก็ทางสำนักก็จะบวชชีพราหมณ์ ญาติโยมก็มาทำบุญกันเนาะ มาทำบุญในวันแม่ สิบสองสิงหา มาทำบุญแล้วก็มาทำพิธีเฉลิมพระเกียรติด้วยเนาะ เฉลิมพระเกียรติเปิดกลวย แล้วก็ทำบุญ บวชชีพราหมณ์ถวายเป็นพระราชกุศล ให้พระบรม ราชินีนาถผู้เป็นแม่ของชาติ แล้วก็น้อมบุญกุศลให้แม่ของเรา ผู้เป็นแม่เขาก็จะไปทำบุญให้แม่ ของเขาไปอีกเนี่ย แม่ของเขา ล่วงลับไปผู้เป็นแม่เขาก็จะมาบวชมาทำบุญ อุทิศให้แม่เขาอีกนะผู้เป็นแม่ของเรานะ ผู้เราเป็นลูกก็มาทำบุญ น้อมบุญให้แม่ ก็มาทำบุญทั้งแม่ทั้งลูกนะ ผู้ลูกก็ทำบุญให้แม่ได้เห็น ผู้เป็นแม่ก็มาทำบุญเพื่ออุทิศไปให้แม่อีกนะ มันจะมีแม่ต่อแม่ไปเรื่อยๆเนาะ แต่ถ้าเรา มาทำบุญ เนาะ หรือว่าเราได้ บูชาพระคุณของแม่ ได้บูชาพระคุณของแม่ ในวิธีในทางศาสนาเรา ที่ทำบุญอุทิศให้แม่ เพราะฉะนั้นเราก็วันแม่เราก็มาเนาะบางคน ทำงานอยู่ต่างจังหวัด นะ ไม่ได้ไปก็ ทุกวันนี้ก็ทำ อวยพรทางออนไลน์ ทางโทรศัพท์ ส่งเงินก็ง่ายแล้วทุกวัน ส่งเงินเข้าทางโทรศัพท์ให้ก็ได้ ถ้าเราไม่ได้มาบ้านเนาะ เราก็จะทำบุญอยู่ที่สถานที่ที่เราทำงานแหละ เราก็น้อมบุญส่งบุญ มาให้แม่ ส่วนมากแม่เนี่ย ทำบุญกุศลต่างๆจะคิดถึงลูกก่อนนะ จะคิดถึงว่าเออบุญนี้เนาะจึงไปถึงลูกของข้าพเจ้า ให้ลูกข้าพเจ้าจง อยู่ดีสบาย มีความก้าวหน้าในที่การงาน ส่วนมากแม่ถ้าทำคุณงามความดีสร้างบุญกุศลจะคิดถึงลูก แล้วก็คิดถึงแม่ของตัวเองอีกทีนึงนะ อันนี้คือหน้าที่เนาะ เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ก็มาทำบุญตักบาตรกัน แล้วก็มาบวชชีพราหมณ์ด้วยเนาะ บวชชีพราหมณ์ด้วยก็จะมีญาติโยมมาบวชชีพราหมณ์ ถือศีลแปดในวันแม่ แล้วก็ชักชวนญาติโยมนะชักชวนญาติโยม คนที่ไม่มาบวชก็มาทำบุญตักบาตร มาทำพิธีเฉลิมพระเกียรติเปิดกลวยเนาะ เปิดกลวย เอาไว้เป็นพระราชกุศลให้ แม่ของชาติเรา ก็ขอความสุขความเจริญจงบังเกิดมีแก่ญาติโยม และก็ขอความสุขจงบังเกิดมีกับแม่ ในวันที่สิบสองพรุ่งนี้ก็ อวยพรล่วงหน้านะ ให้แม่มีสุขภาพอนามัยแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน นะ มีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญเป็นลมโพลมใจของลูก ต่อไป ก็ขอเจริญในธรรม